มะดานียะห์มี11อายะห์ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์ญุมอะห์ ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์มะดานียะห์ที่กล่าวถึง การตาข้อบัญญัติเป้าหมายหลักซึ่งซูเราะห์ พาดพิงถึงการชี้แจงบัญญัติของการละหมาดวันศุกร์ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาทรงบัญญัติเป็นฟัรดูแก่บรรดามุมินซูเราะห์ได้กล่าวถึงการส่งทูตคนสุดท้ายมาคือมุฮัมมัด อิบนุอับดุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
และ ว่าท่านเป็นความเมตตาที่ถูกกำนันมาให้มนุษยชาติอัลลอฮ์ทรงปลดเปลื้องชาวอาหรับให้พ้นจากความมืดแห่งการตั้งภาคีและการหลงทางทรงให้เกียรติแก่มนุษยชาติเพราะ ศาสนาของท่าน เป็นเสมือนโอสถขนาดวิเศษที่จะเยียวยาโรคต่างๆของสังคมมนุษย์หลังจากที่สังคมนั้นระเหเร่ร่อนท่ามกลางความมืด ซูเราะห์ได้กล่าวถึงพวกยะฮูดที่การหันห่างของพวกเขาจากบทบัญญัติของอัลลอฮ์โดยที่พวกเขาถูกใช้ให้ปฏิบัติตามข้อบัญญัติของคัมภีร์เตารอตและพวกเขา แต่พวกเขา ผิดหลังให้มิได้ให้ความสำคัญของคัมภีร์ซูเราะห์ได้ยกอุทาหรณ์ว่าพวกเขาเปรียบเสมือนลาที่แบกหนังสือจำนวนมากที่มีประโยชน์บนหลังของมันแต่มันจะไม่ได้อะไรเลยจากการแบกหนังสือพวกนั้น นอกจากความเหนื่อยยากและนั่นคือบั้นปลายของความทุกข์ยากและความน่าสังเวชซูเราะห์ได้กล่าวถึงบัญญัติการละหมาด ญุมอะห์โดยเรียกร้องบรรดามุมินผู้ศรัทธาให้รีบเร่งไปสู่การทำละหมาดและห้ามพวกเขามิให้ทำการค้าขายเมื่อมีการอาซานเรียกร้องไปสู่การละหมาดซูเราะห์ได้จบลงด้วยการเตือนมิให้พะวงอยู่กับการค้าขายและการละเล่นจนกระทั่งลืมการละหมาดเสมือนกับสภาพของพวกมุนาฟิกีนซึ่งพวกเขาเมื่อทำละหมาดพวกเขาจะทำแบบเกียจคร้านและ อิดเอื้อน
อะไรบ้างที่เราได้จากสุเราะห์นี้ร็อบบานี
ก็เขาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงอาซานให้เรารีบเร่งไปละหมาดให้หยุดการค้าขายและหยุดการละเล่นก่อน
หมายความว่าอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ละหมาดยิ่งใหญ่กว่าการค้าขายแล้วก็การละเล่น
อะไรคือเป้าหมายของการละหมาด
การ
ก็คือการเคารพ
เคารพสักการะ
ภักดีต่อ
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น และละหมาดนั้นอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร มันก็จะสามารถยับยั้งเราจาก
ความชั่ว
ความชั่วร้ายถ้าตราบใดที่เราละหมาดครบ นะละหมาดครบ
ประมาณความ
ความชั่วร้ายเราไม่ทำหมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาสะท้อนเลยว่าละหมาดเราอัลเลาะห์ตะอาลารับไหม
รัก
รับแต่ถ้า เราละหมาดแต่ว่ายังไปนินทาไปว่าร้ายไปว่าคนอื่นอีกหมายความว่า สันนิษฐานได้เลยว่าละหมาดเราอัลเลาะห์ตะอาลารับไม่รับ
ไม่รับ
ไม่รับในสุเราะห์ญุมอะห์นี่ นะครับ เมื่อกี้ ได้บอกแล้วว่าสาเหตุที่การประทานสุเราะห์นี้ก็เนื่องมาจากว่า บรรดาซอฮาบะห์ต่างๆตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นคุตบะห์เนี่ยนะครับกองคาราวานมาเขาไปไหน
ไป
ฮะ
ค้าขาย
ไปหากองคาราวานไปซื้อขายพี่น้องไปกลัวว่าของจะหายหรือของจะ ไม่มีซื้อคนอื่นแย่ง ฮะ อัลเลาะห์ตะอาลาจึงประทานโองการนี้มานะครับให้ความสำคัญกับ การละหมาดนะครับ นะทุกอย่างเปรียบเทียบระหว่างอัลลอฮ์ระหว่างอาคิเราะห์ระหว่างความดีและความชั่วเราเลือกเองเราเลือกจะเลือกโลกนี้หรือว่าจะเลือกโลกหน้าอะไรอีกที่เราได้ฮะฟิซ